สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะ ภันเตมาอยู่ที่พระธาตุดอยตุง จังหวัดเชียงรายเนาะ ก็อยากจะบอกว่าเจออภินิหารอีกแล้วทุกคน ไหว้พระธาตุดอยตุงนะคะ เดี๋ยวภันเตกลับกล้องให้ดู แล้วมันมีอภินิหาร เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูค่ะ นี่นะคะ ภันเตมาไหว้พระธาตุดอยตุงนะ นี่นะ ภันเตสวดนะโมสามจบ จบใช่ไหม แล้วก็สวดบูชาพระธาตุดอยตุงนะคะ แล้วทีเนี้ยมันมีอภินิหาร ปกติพื้นมันจะเป็นพื้นไม่มีอะไรเลยใช่ปะ มันจะเป็นพื้นสะอาดๆแบบนี้ ก่อนขึ้นภันเตดูแล้ว แล้วภันเตยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ภันเตยืนอยู่ตรงนี้ ทุกคนเห็นจุดดำๆนั้นใช่ไหม ภันเตสวดจบปุ๊บ ทุกคนให้ทายภันเตเจออะไร อยู่ดีๆ มีดอกไม้วางอยู่ข้างๆเท้าภันเต แฟนภันเตนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงนั้น แล้วดอกไม้วางอยู่ข้างขวาของเขา ได้กันมาคนละดอกทุกคน คือได้กันมาคนละดอก แล้วภันเตเห็นคาตาเลย ภันเตก้มไปเก็บของภันเตใช่ไหม ตอนแรกอะ คือภันเตก็นึกว่าภันเตเหยียบตัวอะไร มันนิ่ม มันนิ่มๆเท้า ภันเตก็เลยชะงัก ภันเตก็เลยลงไปดู ก้มลงไปดูนะคะ แล้วภันเตเห็นเป็นดอกไม้ เป็นดอกไม้ปุ๊บ ภันเตก้มลงไปเก็บของภันเต ภันเตเงยขึ้นมา เห็นดอกไม้วางอยู่ข้างๆแฟนภันเต เห็นคาตาเลยทุกคน ขนลุกมากเลยอะดูดิ ขนลุกแบบ คือมันปลื้มปิ่มหัวใจ ภันเตก็เลยจะเก็บไปไว้นะคะ แล้วก็เอาไว้ไปบูชา ก็จะร้องไห้จริงๆ ก็แฟนภันเตเกิดปีกุนนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเชียงราย รอบที่แล้วมาช่วงหน้าฝน แล้วไม่มีโอกาสได้ขึ้น พอวันนี้ขึ้นมา ภันเตรู้สึกแบบอบอุ่นหัวใจแล้วทีนี้ ไม่คิดว่าจะได้มาจริงๆ ทุกคน เพราะว่าภันเตดูแล้วว่ามันไม่มี เพราะว่าภันเตเป็นคนที่ชอบมองพื้นก่อนหน้านี้นะคะ มันไม่มี แต่อันนี้คือมีทุกคน คือศักดิ์สิทธิ์มากดอยตุง อันนี้ยอมรับเลยค่ะ ใครไม่เจอกับตัว ก็จะว่าเราเพ้อเจ้อ แต่ถ้าใครเจอเคยเจอแบบเนี้ย อาจจะมีไม่กี่คนหรอกที่ได้นะ เพราะว่าบนเนี้ยไม่มีดอกไม้เลย ข้างบนเนี้ยไม่มีดอกไม้เลย มีแต่ดอกอันนี้อะค่ะ ที่เขาเอามาไหว้ อันนี้นะ เดี๋ยวภันเตกลับกล้องให้ดู เนี่ยค่ะ มีแต่ดอกไม้อันนี้ ที่เขาเอามาไหว้ แต่จะไม่มีดอกนี้ แต่ดอกเนี้ย มาจากไหน
พี่จำบทสวดอิติปิโสไม่ได้เลยอะไม่ได้เลย แบงค์เลย ไม่ได้เลยทั้งที่สวดอยู่ประจำ
อ่ะ เดี๋ยวเขาไม่เชื่อทุกพี่เอามาให้เขาดูหน่อย
ได้แต่บท
นี่ค่ะคนละดอก เนี่ย ทุกคนแล้วบนเนี้ยไม่มีดอกอย่างนี้อันนี้เป็นดอกจริงเลยนะคะแล้ว คือถ้ามันอยู่กับพื้นนานแล้วอะ ถ้ามันอยู่กับพื้นนานแล้วนะ ดอกไม้อะอยู่กับพื้นนานแล้วอะมันจะต้องเหี่ยวเพราะว่าพื้นอะร้อน พื้นอะร้อนเพราะว่าแดดจัดนะคะวันนี้แดดจัด แต่อันเนี้ยเหมือนเพิ่งเด็ดมาเนาะ เหมือนเพิ่งเด็ดมาแล้วดอกของแฟนภันเตคือสวยสวยมาก นี่ค่ะ สวยมากของภันเตเป็นอย่างนี้ นี่นะคะได้กันมาคนละดอกก็คือแบบ คือมัน Amazing มันแบบ คือมันอธิบายไม่ถูกมันบอกไม่ถูกว่ายังไงแต่ความรู้สึกคือ เขาทำให้ภันเตรู้ว่า เขาศักดิ์สิทธิ์นะเขามีอยู่จริงนะเขาแบบ มันไม่มีคำอธิบายอะใครที่ว่าภันเตงมงายภันเตเป็นคนไม่งมงายของพวกนี้แต่ภันเตเป็นคนสวดมนต์นะคะสวดมนต์แล้วก็ ปฏิบัติดีนะคะ เหมือนเขาให้พรน่ะ เหมือนเขาให้พรอันเนี้ยภันเตก็จะเอากลับไป บูชาที่บ้านเอาขึ้นหิ้งพระนะคะแล้วก็สวดมนต์ทุกวัน ก็ภันเตเชื่อสนิทใจแล้วค่ะว่า เขาศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จริงๆไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ที่นี่บ้างแต่รู้ว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะว่าภันเตจะพาไปมูที่ไหนบ้างแต่ถ้าใครมาเชียงราย อย่าพลาด คุณต้องมาค่ะว่า พระธาตุดอยตุงศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ภันเตบอกไหมนะคะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า รอบนี้ภันเตจะถูกล็อตหรือจะถูกหวยอส่วนหวยอใครรอ3ตัวอย่างรอบที่แล้ว รอนะคะภันเตทำคลิปลงให้ก่อนหวยอออก1วัน นะกดติดตามไว้ค่ะอย่าลืมกดติดตามนะใครอยากถูกใครอยากมีเงิน อ่ะโชว์หน่อย บ๊ายบาย